วันนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆมา รักษานะครับใส่ยาปลานะครับเนื่องจาก เนื่องจากว่าเมื่อ สองสาม วันนี้นะครับผมสังเกตว่า ปลาจะมี แผลตามตัวนะครับ ก็เลยได้จับขึ้นมาดูนะครับ สังเกตว่าเป็น หนอนสมอนะครับปลาหลายๆตัวนะครับ โดน หนอนสมอคลุกคลานนะครับ ในที่นี้ผมก็ได้เอาตัว เจ้าหนอนออกไปแล้วนะครับ ก็เลยจะมาใส่ยาเข้าไปนะครับ ยาที่ผมจะใช้ก็คือ ไซเตสนะครับ ใช้ได้ทั้งปลาทองและก็ปลาขาวนะครับ เพิ่งได้มานะครับ วิธีใช้นะครับเขาบอกว่าให้ใช้ผลิตภัณฑ์ หนึ่งช้อนต่อน้ำห้าร้อยลิตรนะครับ ก็ใส่ซ้ำอีกครั้งเมื่อ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ก็คือประมาณ สอง วันก็ค่อยใส่อีกรอบหนึ่ง และหลังจากนั้นก็ใส่ต่อเนื่องสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง จนครบ หนึ่ง เดือนนะครับ เพื่อกำจัดวงจรชีวิตของ ปรสิตให้หมดไปนะครับ ทีนี้นะครับก็บ่อของผมมันขนาดประมาณ หนึ่ง ตันนะครับ ผมก็จะใส่ลงไปในนี้เลยนะครับ ทั้งๆที่มีปลาอยู่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นธรรมสบะนะครับ มีทั้งหมด หกเจ็ด ตัวนะครับ ผมก็จะใส่ลงไปเลย อันนี้เป็นช้อนตวงนะครับที่เขาให้มานะครับ ผมก็จะใส่ตามนี้เลยนะครับ ปริมาณ ก็ไม่ได้เป๊ะมากนะครับของผมประมาณนี้นะครับ ครบแล้วนะครับ สอง ช้อนนะครับ พยายามใส่ยาให้ ตามปริมาณที่เขาแจ้งมาเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวปลารับไม่ได้เดี๋ยวเขาจะ กลับดาวไปก่อนนะครับ อันนี้ผมตักมาปลาขึ้นมานะครับ เพื่อเช็คอีกรอบนะครับ ว่าผมได้เอา ไอตัวหนอนสมอออกจากตัวปลาเรียบร้อยเลยนะครับ ใส่ยาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยปลาได้ตามปกตินะครับ ก็เฝ้าดูอาการเขา สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ เผื่อมีอาการไม่ดีขึ้นจะได้เปลี่ยนน้ำเป็นอะไรทันนะครับ